รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสารัตน์บุญทั่งนะคะ รหัส 27209 ค่ะ ลูกเสือมัคคุเทศก์อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร วันนี้ดิฉันจะพามาแนะนำให้รู้จักกับสวนคุณพิษณุ อาคานิวาสตั้งอยู่บ้านเลขที่ 63/1 หมู่ที่ 1 ตำบลงิ้วราย อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรค่ะ ค่ะ นายพิษณุอาคานิวาสนะคะ เป็นผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต หลักทฤษฎีใหม่รูปแบบประยุกต์โคกหนองนาโมเดล เดี๋ยววันนี้จะมาทำความรู้จักกับอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพากันไปเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับคุณพิษณุอาคานิวาสผู้นำต้นแบบ หลักคุณภาพชีวิต หลักทฤษฎีใหม่ รูปแบบประยุกต์โคกหนองนาโมเดล จะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะคือบ่อปลาด้านหน้าของสวนคุณพิษณุนะคะ ในบ่อด้านหน้าเนี่ยเราจะทำการเลี้ยงปลาน้ำจืด หลายสายพันธุ์ แต่ในกระชังปลาเนี่ยจะทำการเลี้ยงเป็นปลาดุกนะคะ สามารถเข้ามาชมและให้อาหารปลาได้นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ 3 ของสวนคุณพิษณุนะคะ ก็ได้ทำการปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ ไว้ต่างๆ รวบรวมไว้หลายหลายชนิดเลยค่ะ ก็จะมีมะเขือเทศ มีพริก แล้วก็มีสะระแหน่ มีโหระพา มีกะเพรา มี พืชผักที่ใช้ในครัวเรือนเป็นพืชผักที่ใช้กินในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สายพันธุ์ใหม่หรือชนิดใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้เลยนะคะ ก็คือต้น watercress ค่ะ และนี่ก็เป็นบ่อที่ 3 ของสวนคุณพิษณุนะคะ ได้ทำการเพาะเลี้ยงปลานิลไว้เป็นจำนวนมากนะคะ ก็ ในทุกๆเช้าถ้าได้มาเที่ยวที่นี่ ก็จะมาชมหรือว่ามาให้อาหารปลาได้ในตอนเช้านะคะ ก็อาหารปลาก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ก็จะมีข้าว แล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ สามารถใช้เลี้ยงปลานิลได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเลี้ยงไปแบบนี้เลยค่ะ ลองดูนะคะ ค่ะปลานิลจะกินทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นอาหาร ค่ะและนี่ก็เป็นสถานที่ทำการ สาธิตการเพาะปลูกพันธุ์ข้าวที่สวนคุณพิษณุคิดค้นขึ้นเองนะคะ เป็นข้าวสายพันธุ์ชนิดใหม่ ของตำบลงิ้วลาย ค่ะและนี่ก็คือบ่อกบของสวนคุณพิษณุนะคะได้ทำการเพาะเลี้ยงกบไว้ เป็นจำนวนมากเลย ให้นักท่องเที่ยวสามารถ ชมได้ เพราะว่าเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะพามาทำความรู้จักกับคุณพิษณุกันนะคะทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะที่นี่มีประวัติความเป็นมายังไงคะถึง
อ๋อจริงๆแล้วมันเป็นที่อยู่อาศัยของเราครับ จริงๆเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำเรื่องทฤษฎีของในหลวง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งผมเองก็ไปเรียนรู้เรื่องทฤษฎีของในหลวงที่สำนักงาน ของในหลวงก็คือมูลนิธิชัยพัฒนา ก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าเราจะทำ ทฤษฎีใหม่ของในหลวง
ค่ะ
ก็เลยเริ่มต้นทำตั้งแต่พึ่งพาตนเองก่อน
ค่ะ
โดยการปลูกผักเนี่ยปลูกผักพวกนี้ไว้กินเอง
ค่ะ
นะครับ และที่เหลือก็แบ่งปัน และสุดท้ายก็ถ้ามีเยอะๆเราก็ ขาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วอนาคตภายภาคหน้านี่ได้ข่าวมาแว่วๆว่าจะเปิดทำ รีสอร์ทใช่ไหมคะ
ใช่พอดีตรงนี้พอเราเป็นระบบดีแล้วเราก็ จะเปิดเป็น
ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ค่ะ
จะเปิดเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร คือใครอยากมาเรียนรู้กับเราในเรื่องของการทำผักอินทรีย์ทำยังไงทำปุ๋ยยังไงใช้จุลินทรีย์ในการ กำจัดแมลงยังไงเราก็จะสอนให้ตั้งแต่คอร์สแรกเลยนะฮะตั้งแต่การ
ค่ะ
เตรียมดินจนถึงการขายให้เลย
ค่ะ
ก็เอาไปเป็นอาชีพของตัวเองได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะและทั้งหมดก็เป็นข้อมูลของสวนคุณพิษณุนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นสวนคุณพิษณุผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตหลักทฤษฎีใหม่รูปแบบประยุกต์โคกหนองนาโมเดลนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรสถานที่แห่งใหม่ของอำเภอตะพานหินตำบลงิ้วลายจังหวัดพิจิตรค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้กินเลยซีดก่อนแล้วอะ ความซีดนี้
เปรี้ยว